ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็น
สา
คืนวันโกนนะคะ
ธุ สา
แรม 14 ค่ำเดือน 8 2 หนนะคะ
ธุ
ซึ่งวันนี้นะคะก็จะมาขอโชคขอลาภกับเต่านะคะ
เทวดาตุบทตุปทรคุณ ลูกไอ้นาก็ได้
นี่นะคะ
บ่สันทาอ้อยยมเมียน
ให้คุณยายเป็นคนขอนะคะ
31 3ก็อ้อยยมคืนนี่แม่บ่ทันทา คุณลูกนี่อ้อยยมอ้อยโกนอ้อยเจ้า
เดี๋ยวเราไปขอโชคกับคุณยายกันนะคะเพราะว่าคุณยายเคยขอได้แม่นใช่ไหมคะคุณยาย
จ้า
โอ้ยคุณยายขอ
แต่นานมาแล้วไม่เคยขอนี่แหละเพิ่งขอดู
อ๋อค่ะค่ะ วันนี้ก็มาขอดูนะอุ้ยเต่าสีทองเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
อุ้ยสวยมากเลย อุ้ยเขานอนนิ่งเลยเนาะคุณยายเนาะ
จ้าถ้า คุณให้จริงๆขอเทวดาถ้าให้จริงๆก็
อ๋อ
ให้ลูกให้หลานได้ร่ำได้รวยก็ ให้มาให้แม่น
ขอให้เห็นตัวเลขแม่นๆเนาะ
จ้า
คุณยายเนาะ เดี๋ยวต้องรอสักพักให้เขาเขียนเลขให้ก่อนเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
อ๋อ คุณยายขอนานแล้วใช่ไหมคะคุณยาย
จ้านานมาแล้ว
โอ้ช่วงนั้นถูกใช่ไหมคะ
ถูก64ตั้งแต่ปี2 ปีมาแล้ว
อ๋อค่ะค่ะ
จ้านี่แหละก็เห็นเขาได้ เต่ามาก็ขอ
อ๋อ
วันนี้วันพระก็จะขอดูถ้าให้จริงๆก็ให้
ค่ะ ค่ะคุณยายนะ นี่นะคะเดี๋ยวเราไปส่องดูตัวเลขกับคุณยายกันนะคะเต่าสีทองเพิ่งได้มาใช่ไหมคะคุณป้า
บ้านมุมสั้น
อ๋อเพิ่งได้มาเมื่อวานเนาะ อ๋อนี่นะคะเป็นเต่าของคุณป้าเนาะ
เต่าของตา
โอ้เต่าของหลานเนาะหลานเอามาไว้โอ้ของน้องอ๋อนี่นะคะ
ของน้องของน้อง
เป็นเต่าของน้องชายคุณป้านะคะ
มันจะออกเป็นสีทองไอ้ตังกระบาลตังไอ้กันหมดเลย
โอ้เต่าสีทองเนาะ
จ้า
ละ
ก็นี่แหละอยากขอ
ตังทรุ่งตังไอ้ก็สีทอง
สา
ค่ะ
หมดเลย
ธุ สาธุ
นี่
ก็ให้เหมือนเดิมให้เห็นเหมือนเดิม
เห็นเหมือนเดิมบอกคุณยาย
จ้าโย ว่า31 โยนี่ก็
อ๋อ ไหนเห็นตรงไหนคะคุณยายเห็นเป็นยอยักษ์บอก
นี่ นี่นี่นี่จ้านี่ จ้านี่
อ๋อ นี่นะคะ ให้ท่านผู้ชม FC ทางบ้านนะคะส่องไปกับคุณยายนะคะ โอ้คุณยายเห็นเป็นยอยักษ์เนาะคุณยายเนาะ
จ้า
อ๋อ
ก็ถ้าจะให้31จริงๆก็ให้ ยืนหัวยืน เดินให้ดูสิถ้าให้
ถ้าให้เลข31ออก
จ้า
อ๋อ อุ้ยขนลุกเลยคุณยาย ปรื้อเลย
นี่แหละ
นะคะ เต่าสีทองสวยงามมากๆเลยโอ้ย
จ้านี่ ยอยักษ์
ยอยักษ์บ่
จ้านี่
โอ้
เห็นแต่ตัวยอยักษ์เลยอะไร ก็ยอยักษ์กับยายตีเป็น31
อ๋อค่ะค่ะ3113เนาะ
จ้า
เพราะว่ายายเห็นยอยักษ์ตัวหนึ่งเนาะ ยายก็แปลเป็น3113นะคะ
ถ้าจะให้จริงๆก็ให้เดินแรกถ้าให้ลูกหลานจริงๆ ถ้าจะมันมา31จริงๆก็ให้เดินดูสิ
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะเนาะ สาธุสาธุสาธุขอให้เข้านะเจ้าค่ะพญาเต่าสีทองนะคะ เหลืองอร่ามเลยค่ะเพื่อนๆเออไม่ใช่เพื่อนๆ FC ค่ะแอดก็พูดผิดนะคะ
ยืนหัวให้ดูแล้วก็เดินให้ดู
อ๋อ
ถ้าจะให้ยายจริงๆ
อ๋อ อ๋อค่ะ เริ่มโผล่หัวแล้วเนาะคุณยายเนาะ คุณยายบอกว่าถ้าให้3113ออกให้ยื่นหัวออกมาแล้วก็ให้เดินให้ดูนะคะ โอ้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 ยจริงๆเลยค่ะ FC ค่ะ นี่นะคะเริ่มโผล่หัวออกมาแล้วนะคะ ถ้า1331เป็นตัวเลขที่ใช่ก็ขอให้โชคดีเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
โอ้ยพูดไปขนลุกไปค่ะคุณยาย มันปลื้อแต่ยายขนลุกไหมคะคุณยาย
จ้า
อุ้ยเนาะ
สาธุจะให้ลูกหลานจริงๆ
ค่ะโอ้ย
จะถ้าได้นี่ลูกหลานจะถวายให้กินนู่นกินนี่จะไม่บนว่าจะให้อะไรหรอกแต่ก็ให้
อ๋อ
ถูกมาเถอะจะให้กิน
อ๋อจะซื้อของมาให้กินเนาะ ขอให้ถูกนะเจ้าค่ะ
และอย่าโกหก
อ๋อ
ให้มาตรงๆ
เดี๋ยวจะซื้อตามด้วยเนาะ1331เนาะเพราะว่า
กะทิ
คุณยายก็เคยขอได้แม่นนะคะ
อาจารย์ปิดด้วยน้องนะ
เดินออกมาเลยเจ้าค่ะพญาเต่าเจ้าค่ะ
อาจารย์ตรงนั้นเลยปิด ทั้งสองจานเลย
ถ้า3113เข้าตัวเลขเข้าตัวเลขถูก ขอให้ท่านเดินให้
เอากระติกมาทั้งสองจาน
กับ FC ได้รับชมกันนะเจ้าค่ะ นี่นะคะโอ้ยโอ้ยเริ่มออกมาแล้วนะคะ ยื่นหัวออกมาแล้วนะคะ เดินลงไปเลยเจ้าค่ะเดินลงไปเลยให้ FC ได้ดูนะเจ้าค่ะ เดินเลยเจ้าค่ะพญาเต่าเจ้าค่ะ ลูกหลานมาขอโชค แม่นๆนะเจ้าค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้วันที่ 16 แล้วนะเจ้าค่ะ
ขอ ถ้าจะให้ลูกหลานจริงๆ น่ะ ก็เอาเดินให้ดูเลย
เนาะคุณยายนะ เดินออกโชว์เลย โชว์ FC เลยค่ะ โผล่หัวแล้วนะคะ แวบๆนะคะ เดินลงไปเลยเจ้าค่ะ ถ้าตัวเลขเข้า
ให้เดิน
ค่ะ ขอโชคขอลาภหน่อยนะเจ้าค่ะ ขอให้ FC ช่องละออง channel นะคะ ที่ได้ติดตามตัวเลขเต่าพญาเต่าในวันนี้นะคะ พรุ่งนี้โชคดีกันทุกท่านนะคะ ขอโชคขอลาภไปฝาก FC ด้วยนะเจ้าค่ะ เพราะว่า
เด้อ ตก បើសិនថាចេញ 31 មែនទៀន យាយតា
អោយត្រង់ត្រង់ អោយត្រូវเด้อ ตายาย
หรือ 931 บ่
อ๋อ เห็นเก้าด้วยบอกคุณยาย
ใช่ หัว กี่โผล่จ้ะ
อ๋อ คุณยาย โอ้ โอ้ ร่นยื่นขาเลย
931 บ่
โอ้ โอ้
จ้า โอ้
โอ้ย สาธุ
สาธุ ถ้ามันมาอย่างนั้นจริงๆ นะ จะให้กิน
โอ้ย สาธุ สาธุ เจ้าค่ะ
สาธุ
ยายบอกว่า ตีเป็น 931 นะคะ สามตัวนะคะ
สาธุ
คุณยายพูดบอกว่า 931 อุ้ย ขนลุกเลยคุณยาย โอ้ย จะปรือ
จะให้ลูกหลานจริงๆ
เพราะว่าตีเป็นหัวก็
เก้า
เก้าเนาะโอ้ย
จ้ะ
สาธุสาธุ
โอ้ ย สาธุอย่าโกหก
โอ้ย ใช่
จริงๆ เลย ลูกหลานเด้อ จ้ะ
โอ้ย ขอลูกหลานขอแม่นๆ นะเจ้าค่ะ สาธุ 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 ขอโชคขอลาภหน่อยนะเจ้าค่ะ
จ้ะ
สาธุ จ้า นี่คุณยายเป็นคนขอนะคะ
931
931 อ๋อ ได้ตัวไหนคะคุณยาย บอก FC ชัดๆ หน่อยค่ะ
ได้ 931
931 เนาะ
เต่าก็เดินขอว่าถ้าจะ 931 ให้เดินดู เขาเดิน แต่ยังไงก็ ไอ้นี้เด้อ นี่เขาเดินไปจริงๆ
โอ้ ค่ะ ค่ะ นี่นะคะ ไปนู่น
អុយមែនទៀនเด้อ នេះខ្ញុំលើកមកហើយចា យី បើកឲ្យខ្ញុំមើលទៅ បើថាវា 931 មែនទៀន ចា ឲ្យកូនចៅត្រូវឲ្យគ្រប់គ្នា តិចយកមកថ្វាយឲ្យណែតាហូប
อ๋อ ซื้อของมาถวายให้ตากินเนาะ
แต่ไม่บนว่าจะให้นู่นให้นี่หรอก ขอให้ถูก
ขอให้ถูกพรุ่งนี้เนาะ จ้ะ คุณยายเนาะ โอ้ย สาธุ สาธุ
สาธุ
ค่ะ ค่ะ
931
931 นะคะ
จ้า
อุ้ย ดูเขายื่นคอค่ะ คุณยายเนาะ
จ้า
สงสัยออกแน่ๆ เลยเนาะ อุ้ย สาธุ ขอให้เข้า ขอให้ปัง ขอให้ดังๆ นะเจ้าค่ะ
จ้า สาธุ
จ้า
931
ค่ะ ขอบคุณ จ้า พญาเต่ามากๆ นะเจ้าค่ะ จ้า จ้า ขอบคุณคุณยายด้วยค่ะ คุณยายขอบคุณค่ะ นู่นแล้วค่ะ FC ค่ะ นี่นะคะ เพราะว่าคุณยายก็บอกว่าถ้าตัวเลขเข้าให้เดินให้ดูนะคะ นี่นะคะ เดินให้ดูจริงๆ เลยค่ะ สาธุ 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 ขอให้ตัวเลขพญาเต่าในวันนี้นะคะ 931 นะคะ เป็นตัวเลขที่ใช่ และก็โชคดีไปด้วยกันในงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 2566 นี้นะคะ ขอให้ FC ทุกท่านนะคะ ที่ได้ติดตามตัวเลขของพญาเต่าในวันนี้นะคะ จงโชคดี เฮงๆ รวยๆ ยกช่องนะเจ้าค่ะ ค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ